สวัสดีครับ วันนี้เรามาปะกันแหมแล้ว เมนูอร่อยบ่ซ้ำจำสูตรบ่ได้ ง่ายง่ายครับ ยำวุ้นเส้น มาครับ วันนี้เราก็มาเตรียมขึ้นฉ่ายก่อนครับ เตรียมหอมหัวใหญ่ครับ วัตถุดิบที่เราต้องใส่นะครับ ซอยซอยมาแล้วก็เอากำนี้ก็เอามาล้างพริก ล้างขึ้นฉ่าย ล้างมะเขือส้มด้วย ใส่มะเขือส้มด้วยเหมาะ ล้างเหมาะเหมาะ ล้างให้สะอาดนะครับ มากำนี้ก็เตรียมพริก ใส่เครื่องปั่นดีกว่า สบายใจ ง่าย มาแล้วก็นี่ก็มาเตรียมหมูยอครับ ซอยแว่นแว่นแว่นเหมาะเหมาะ กินทีละคำ กำนี้ก็ซอยบะเขือส้มเข้าใส่ บ่เผ็ดก็เติมพริกเข้าใส่ให้หน่อย แล้วก็นี่ก็ซอยขึ้นฉ่าย เอาหมูมาแล้วครับ รวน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 แล้วก็กำนี้ก็เอาหมูยอมาใส่ วุ้นเส้นมาใส่ รวนกำนี้ก็มามารวมกันเลย แล้วก็มาคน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  อ่า พริกที่เราปั่นใส่เข้าไป หมูยอที่เราลวกใส่เข้าไป คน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  มาหยอดน้ำซอส นี่ขาดบ่ได้มะนาวแซ่บๆนะครับ บีบใส่ นี่มันให้ขาดบ่ได้แน่นอนผงนัว มาหอมหัวใหญ่ใส่ มะเขือส้มใส่เข้าไปครับ คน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  อ่า ขึ้นฉ่ายเราซอยใส่เข้าไปแล้วก็คนคนคน อ่ะ จิ้ม จับแล้วก็พอแล้วครับ อ่า นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ